เก็บเห็ดปวกมื้อนี้ ไปหาเห็ดปวกมา คลิปนี้อากาศดี เหมาะแก่การไปหาเห็ดนะ ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดมื้อนี้ ฝนตกเห็ดมันต้องออกมื้อนี้ เอาเสียมมาหน่อยยอด เบิ่งสังกะรีเก็บเห็ดมื้อนี้ โอ้ เอาใส่กระซ้ำดีๆ ไหม ใส่เสียมน่ะ หลายบ่ ดอกใหญ่แท้ โอ้ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวก เห็ดปวกงาม ปวกใหญ่นะ สังกะรีเก็บเห็ดจากกระซ้ำบางใหญ่มา นี่ นี่เอาไว้นะ เหยียบแล้วบ่จัก ดอกจูมมันน่ะ กระซ้ำใส่เห็ด สามดอก เบิดแล้วบ่แถวนี้ บ่อนนั่นน่ะ คอนนั่นอยู่นี่ ในป่าน่ะออกเลยบ่จัก บ่อนตกเก็บน่ะ ผู้น้อยอยู่ในผู้ โอ้ เต็มอยู่นะ อยู่ในกล่องนะ กล่องป่านะ เห็ดปวกนะ เบิ่งแน่ นั่นๆๆ อยู่ในนะ สังกะรีเก็บเห็ดปวก นี่อยู่ในกล่อง หมุนเบิดอะ ไม้เต็งมันเบิดอะ เบิดหรือบ่ ยามฝนนี่แหละอยู่วัดป่า ก็ได้เก็บแต่เห็ด บานเบิด